นี่ครับคันนี้เลยนะครับผม นากาโน่นะครับ31แรง เอามาตีเทิร์นนะครับ เอา L40 ให้ลูกค้าแล้วก็จะเอา รถที่ลูกค้าตีเทิร์นกลับร้านนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ครับพบกับเซวาอีกเช่นเคยเลิกงามยามดีนะครับผมวันนี้มาส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018SP คันนี้เลยนะครับ L4018SP ตัวรถใบมีดแล้วก็โรตารี่นะครับให้กับคุณพี่สมชัยนะครับผมอยู่บ้านแหลมทองตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับของคุณพี่สมชัยก็ได้นำรถ คันนี้ครับนากาโน่ <laughs> มาตีเทิร์นเป็นคูโบต้า L4018SP นะครับ เพิ่งมาถึงบ่ายโมงนะครับเพิ่งเอารถลงแล้วก็เอารถคันที่ลูกค้าตีเทิร์นกลับร้านนะครับ ตอนนี้ช่างเจกำลัง แนะนำส่งมอบนะครับการดูแลการ บำรุงรักษาก่อนใช้งานเขาต้องอัดจระบีหรือว่าตัวเช็คจุดใดก่อนนะครับมื้อนี้ ช่างเจกะรับหน้าที่นะครับแนะนำให้กับลูกค้านะครับ โอเคสวยงามเลยครับผมวันที่ 4 เมษายน 2567 นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
เป็นการส่งเติมเกียร์นะครับใส่เกียร์เกียร์ร่อง เดินตัวนี้ตลอดก็ได้ ได้ บ่ดับ บ่ดับ พอใช้เดินซอย นะครับ หรือว่าตัวนี้บ่ว่างก็สตาร์ทบ่ติดตัวนี้จะเป็นรอบของ PTO ก็คือ ของฟันโรตารี่นะครับเขาถึงมาใส่ตัวนี้เนาะ รถอันไม่ได้รับจ้างนะครับ ครับแบตเตอรี่นะครับมันฐานไฟเตรียมจะเป็นสีเขียวนะครับ เสียบแบบนั้น ปกติมันก็จะบ่หัวดอกพวกน้ำมันเครื่องนะครับ
รถใหม่เนาะ
แม่นครับถ้ามันหัวโดยที่บ่เห็นหม้องออกก็แสดงว่าสันนิษฐานว่ามันไหลเข้าไปในห้องขัด นี่เราก็ต้องโทรแจ้งคือกัน นะครับ มองเติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ
นี่นะเห็นปะ
อันนี้ PTO นะครับเวลาใส่ย่อยนะครับใส่มาแล้วมันจะอยู่ล็อกอยู่ ตัวนี้บักนี่นะครับ
ครับผม
ตัวล็อกมันบ่เข้าล็อกมันก็จะเป็น
โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 SP ขนาด 40 แรงม้าให้กับคุณพ่อสมชัยกับคุณแม่นะครับผม กับคุณแม่เกียรติเนาะครับผมอยู่บ้านแหลมทองตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับฤกษ์งามยามดีเลยวันที่ 4 เมษายน
ครับผม
นะครับ 2567 นะครับของเฮานี่เฮ็ดเกษตรทางด้านใดพ่อคือได้ใส่เจ้าตัวนี้พ่อ
ผมเฮ็ดเกษตรทั้งอ้อยมันครับ
อ้อยกับมันเนาะของเฮานี่ก่อนหน้านั้นเฮาก็จะมีรถ นากาโน่
ครับผม
เป็นไงครับคือได้มาตีเทิร์น
กำลังมันหน่อยครับมัน
น้ำมันหน่อย
ครับผมกำลังมันหน่อย
รู้สึกว่าเริ่มจะได้ซ่อมไว้แล้วเนาะ
ครับเริ่มจะได้ซ่อมไว้พอ
<laughs> นะครับผมก็เลยตัดสินใจมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นกับเซลวอนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสมชายกับคุณแม่เกตหลายๆนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเดี๋ยวขอนิ้วโป้สวยๆนะครับคุณพ่อครับกับคุณแม่เยี่ยมเลยครับ